คุณผู้ชมคะคิดถึงคุณจังของเราวันนี้นะคะ บุกมาที่นี่เลยค่ะที่ Group Studio นี่ถ้าไม่รักกันไม่มาแล้วเนี่ยหนุ่มๆ ดูซิยังหนุ่มอยู่เปล่า
หนุ่มเป๊ะ
หนุ่มๆนูโว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
โอ้โห หนุ่มขึ้นเยอะเลย
นี่พูดปั๊บนี่จับพวกผมทันทีเลยเหรอ
ใช่หนุ่มๆหนุ่มๆรายงานตัว
โอ้ วันนี้ไม่ทันเลย
สวัสดีครับผมใหม่ครับ
ไม่
ครับผมโจครับ
จอห์นครับ
ทำไมใหม่ต้องนั่งติดกับโจอ่ะ
สวัสดีครับก้องครับ นี่ใครเนี่ยคนนี้ใคร
นี่ใคร
ผมปีเตอร์ครับ
เฮ้ย
ผมสุครับผมสุ
ผมสุ
เดี๋ยวดิทำไมใหม่ต้องนั่งติดกับโจ
ใหม่นั่งติดกับโจผมมีความสุขมากแล้วจอนั่งข้างซ้ายผมรู้สึกผมเป็นคนผอมเพรียวทันที
โอ้เย่ ตามธรรมเนียมเราต้องคุยกันตั้งแต่วัยเด็กก่อนนะ
ครับ
ย้อนไปนิดเดียวไม่เป็นไรเด็กนี่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะ
ก็ประมาณนั้นครับ
เออ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ผมกระสุปหนึ่ง
ป.1
นะผมกับก้องป.1
โอ้ ป.1
ผมกับปีเตอร์พี่น้องกันครับ
พี่น้องกัน
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
แต่เจอพวกนี้ตอน16ก็ถือว่าเด็กมากนะฮะตอนนั้นครับกำลังโตเลยครับ
เด็กนะ 16 แต่16นั่นคือวัยรุ่นแต่ย้อนไปตอนเด็กๆที่แต่ละคนเนี่ย มาจากไหนกันบ้างคะ
เอ
ประเทศไหน
ผมเปล่าเขาอยู่ประเทศไทยครับเกิ
ประเทศไทย เกิด ประเทศไทย
ดประเทศไทยครับ
โตที่นี่เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะแล้วที่บ้านอยู่แถวไหนฮะ
ที่บ้านก็อยู่หลังโรงเรียนศิวิกรครับพระโขนง
อ๋อคืออยู่กรุงเทพนี่เอง
ใช่
อ๋อนี่เด็กเมืองกรุงกันหมดเลยนี่
ครับ
เพราะปกติเวลาสัมภาษณ์ที่จะต่างจังหวัดกันเยอะนะแล้วเข้ากรุง
เป็นเด็กกรุงเทพ ผมเป็นเด็กกรุงเทพ
ผมเป็นคนพระโขนง
วัคโด
อยู่พระโขนงครับ
โจกรุงเทพ
ผม delete ความจำตั้งแต่20ลงไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้ว
ดีลิทเหรอ
แต่กูกรุงเทพเกิดกรุงเทพโตกรุงเทพคนซอยทองโล
กรุงเทพคนกรุงเทพ
ซอย16
ทองหล่อเห็นไหม
ซอยทองหล่อ16
16
เป็นผู้มีอาจจะกิน
ครับอยู่แถวสงขลาเนี่ย
จอห์นกับปีเตอร์เกิดประเทศไทยป่ะ
เกิดประเทศไทยปีเตอร์เกิดอังกฤษ
อ๋อปีเตอร์เกิดอังกฤษ
ปีเตอร์เกิดอังกฤษ
ผมเกิดประเทศไทยโรงพยาบาล
โอ้ไม่ต้องบอกก็ได้
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Nursing Home BNH
โอ้โหเห็นไหมเขาเป็นเด็กไฮโซกันนะเนี่ย
BNH แล้วก็บ้านอยู่แถวพระโขนงครับสุขุมวิท56
อยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยกล้องอะคะ
ครับ
กรุงเทพครับสุขุมวิท101/1
กรุงเทพ สุขุมวิท101ละแวกเดียวกัน
อ่า
ข้างหลังเป็นป่า
แม่ครับ
สุฮะละแวกเดียวกันไหมฮะ
หัวลำโพงแลนด์
ไม่ริทึมนะ แลนด์หัวลำโพง
เกิดหัวลำโพงเหรอ
นะฮะรองเมืองบ้านในรองเมืองก่อน
หัวลำโพงแลนด์ก่อน
อยู่แถวรองเมือง
หาโรงพยาบาลศรีธัญญา
เออ
ศรีธัญญาไม่ได้อยู่แถวนั้นนะ
เกิดโรงพยาบาลศรีธัญญาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้จริงป่ะฮะจริงเหรอ
แม่โทษนะแม่บ้า
เชื่อนะ
หรือว่ายายป่วย
เออ แต่เชื่อว่าหลายๆคนคงเชื่อครับคงเชื่อว่าสุเกิดศรีธัญญา
เอ๊ะแม่ฮะ ไม่แนะนำให้พี่รู้จักเร็วกว่านี้เอ้ยจริงๆพี่รู้จักอยู่แล้ว
ผมเกินบาทครับ
น่าจะเจอกันเร็ว
ผมเกินบาท
จะเอาไปเล่นหลังคาแดง
ไม่ได้เต็ม
ส่วนปีเตอร์กับจอห์น
พี่น้องกัน
ห่างกันกี่ปี ปีเดียวครับ ปีเดียวหัวปีท้ายปี ที่บ้านเลี้ยงดูยังไงฮะคู่พี่น้อง พี่น้องไม่ค่อยนั่งใกล้กันเนาะ
กินถั่ว
ผม
เป็นแขกไม่ใช่อินเดีย
ว่า เออ
ถั่วทวิปปี้สกิปปี้
เป็นลูกครึ่งอินเดียอังกฤษ
สกิปปี้
อ๋อ
อ๋อก็
ใครเป็นพี่อ่ะยังงงอยู่เลย
ดูไม่ออกเลยนะ
ดูไม่ออก
โอ้โห
ใครเป็นพี่ใครเป็นพี่
แก่ ปีเตอร์น่าแก่กว่าครับ
ใครเป็นพี่ใครเป็นพี่จอนเหรอ
จอห์น
จอ
จอนเป็นพี่
นี่ครับพี่
พี่คนโตมีพี่สาวอีกคนหนึ่งเวนดี้
เปิ้ลข้อมูลนี้คนเขารู้นะ
รู้แล้วจะบอกว่าเด็กไงแหม
ตอนเด็กๆก็อยู่ด้วยกันนะฮะครอบครัวใหญ่
อืม
พี่น้อง4คนนะครับพี่สาวแล้วก็น้องชายอีกคนหนึ่งเป็นฝาแฝดกับปีเตอร์
ค่ะ อืม
ชื่อโรเบิร์ต
อืม
นะครับแล้วก็สี่พี่น้องนี่ก็มาจาก หนังเรื่องปีเตอร์แพน เรื่องจริงนะ
แล้ว
เวนดี้ปีเตอร์จอห์นโรเบิร์ต
เออ
สี่คน
เออจริงฮะ
คุณพ่อท่าทางเป็น
คือ
พ่อ
คนชอบดิสนีย์
พ่อชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบดิสนีย์เหรอครับ
ชอบ ชอบเขาชอบ
เพราะแม่อาจจะชอบมากกว่านะ
พ่อกับแม่เนี่ยจะพาไปดูพวก musical เยอะมากเราจะพวกหนัง
อ๋อ
musical ต่างๆนี่จะไปดูตั้งแต่เด็ก
เป็นปีเตอร์แพนเลย
ที่บ้านเป็น คุณแม่เล่นไวโอลินคุณพี่สาวเล่นเปียโนชอบเล่นเปียโน
อืม โอ้เป็นครอบครัวดนตรีอืม
ก็ฟัง พี่สาวนะฮะแล้วก็
อืม
ปีเตอร์ไปอยู่ผมกับปีเตอร์ในโตในโรงเรียน นานาชาตินะฮะเริ่มจากแบงคอกพัฒนา
อ่า โอ้เห็นไหมนี่แบบเป็นเด็กรวยเนี่ย
ไม่ฮะ ไม่ฮะเดี๋ยวค่อยๆลงครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆลง
อ๋อเหรอคะ
แล้วมันจะจนลงจนลงจนลงมันจะจนล้มละลาย
แล้ว อ๋อโอเคโอเคตามเศรษฐกิจใช่ไหม
มันจะ อะไรอย่างเงี้ย
จากบางกอกพัฒนากี่ปีฮะ
แบงคอกพัฒนาประมาณ 2-3 ปี
แล้วก็ลงมา
นะฮะแล้วก็ค่อยๆไปที่ Trails International ตอนนี้ใหญ่แล้วฮะ
อ๋อขออภัย
แล้วก็
โอ้ขนาดตอนเมื่อสมัยตอนยุคจร
หนักกว่านั้น นะฮะ
ยุคนั้นค่าเทอมฝั่งฝรั่งนี่แสนกว่านะ
ใช่ อือฮึ
ยุคนี้ไม่เป็น5-6 แสนนะ
สามแพงอยู่ใช่
สามโอ้โห
ลูกเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ลูกอยู่โรงเรียนเดียวกัน
พี่ double เลยนะเนี่ย
ใช่นี่เขาเรียนจนถึงเกรด11แล้วนะลูกเขาจะจบแล้ว
รวยนะเนี่ย
อะไร อะไร
เหรอ
มีอาจจะกิน
ปีหนึ่งค่าเทอมลูก600,000เนี่ย
นี่เธอฉัน
อย่าตัดออกนะอย่าตัดออก
เดี๋ยวก่อน ปีเตอร์ครับปีเตอร์ที่จอนพูดปีเตอร์กับจอนถูกกันไหม
ตอนหลัง พอ
เอา
ตอนเด็กๆทะเลาะกันนะ
ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะ
ทะเลาะกัน แล้ว
ผมจะเป็นคนนิสัยไม่ดี
กันบ่อย
อ๋อ
ที่สุดในบ้าน
อ่าฮะ
ที่สุดในบ้านด้วยแล้วกับฝาแฝ
โดนจับ
รายการก็
ดทะเลาะกันไหม
ก่อนนะพี่
ไม่ฝาแฝดไม่ทะเลาะกันฝาแฝดนี่จะ คือเรียนก็เรียน
ปลองดอง
รวมหัวกันลุมจอน
ชั้นเดียวกันห้องเดียวกันตลอด
เอามาที่สุบ้างสู่ครอบครัวดนตรีไหมคะตั้งแต่เล็กๆอ๋อที่บ้าน
ไม่เลย แต่ผมชนะเขาคนหนึ่ง
ยังไงฮะมี 5 คน
คือผมห้าคน
พี่น้อง5 คน
นี
แค่เนี้ย่
เป็นรายการค้นหาความจริงกับพี่
เออใช่ เดี๋ยวสิเอาแล้วไงแล้วที่บ้านเลี้ยงดูยังไงคะถึงเป็นแบบนี้
โอ้โหแบบ ถั่วงอก
ให้กินถั่วงอก
กับเต้าหู้ยี้
เหรอ วะที่บ้านดูแลยังไง
อันนี้ออกซีอุยแล้วมึงโทษนะออกซีอุยแล้ว โทษนะพี่ชื่อรายการอะไรนะ
ฮะ
ค้นหาความจริง
คิดถึงจัง
คิดถึงจัง
เออ
พยายามให้มันเป็นคอนเซปต์คิดถึงจังไว้
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยคนดูเขาคิดถึงนูโวอยู่นะ สุที่บ้านดูแลยังไงมีเต้าหู้ยี้และอะไรกับข้าวเหรอ
ก็
ถั่วงอก
ถั่วงอก
เดินตาม
คืออะไรก็ได้ให้คนดูเขาเข้าใจว่าเรากำลังพูดอะไรอยู่
ไม่เป็นไรเอางี้
เอาเข้ามาที่กล้องเลยดีกว่า
แต่เร็วแต่เร็วอะไรก็ได้แต่เร็ว
ผ่านใช่ไหมพี่
ผ่านเลยฮะ
ผ่านเถอะผ่านเถอะ
โอเคครับผ่าน ก็กิ
สุไปอย่างนี้จริงๆฮะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆคือว่า
นปกติครับพี่กินปกติอ่ะ
พี่ปัจจุบั นเป็นอย่างนี้ลองนึกดิว่าถ้าเกิดตอนเด็กๆเนี่ยถ้าให้คนนึกไปเนี่ยเขาจะนึกอะไรออกบ้างอะฮะ
เออ
สุอะเป็นคนที่ล้นไงและสิ่งที่เขาจะพูดมันล้นจนไม่ออกเลย
เออจริงๆเขาอยากพูดนะเนี่ย
อย่างเวลาอยู่บนเวทีเนี่ย อยากพูดอยู่บนเวทีขอเชิญแนะนำสู่โอ้คว้ามาอย่างดีเลย
อยากพูดใจจะขาดเลย
แต่มันเยอะมันล้นมัน มันเหลือแค่นี้เลย เพราะมันล้นพี่ นี่ก็ล้นอยู่ใช่เวลาอีกสักนาทีนึงอ่ะค่อยๆออกมา
ก็แหมผมเกิดแบบ ลูกคนสุดท้ายนะคุณแม่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เออ
ศรีธัญญาด้วย
คุณพ่อแม่ไม่สมบูรณ์
ตกลงคุณตกลงโทษแม่
เราก็ไม่ชอบ
โทษว่าแม่ไม่สมบูรณ์
โทษพ่อตัวเอง คือคุณแม่มามีผมตอนอายุเยอะแล้วครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เลยแบบเหมือนกับไม่ค่อยทัน
อายุเยอะนี่เท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ฮะ
อะไรเท่าไหร่
อายุเยอะเท่าไหร่
40 กว่าป่ะ
โอ้ ไม่50ไปเลยแล้วกัน
50ไม่มีแล้ว
เลยกว่าแล้ว
หมดลูกฝ่อแล้ว
เออยังพี่ยัง
เหรอ
ดีอยู่ <laughs> ยังดีอยู่เถียงแทนคนอายุ 50
ก็น่าจะ 30 40เนี่ยครับคุณแม่ที่มีผม
40 40 40
อ่า อ่ะกล้องบ้างกล้อง
ครับ
พูดกล้องพูดรู้เรื่องนะ
ผมลืมคำถามไปแล้วพี่ <laughs> หาจัดอะ
<laughs> ฮาจัดเลยกล้องได้รับการดูแลยังไงฮะที่บ้าน
ก็
เห็นไหมคำถามกล้องจะแบบว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง
ค่อนข้างจะ ได้ฟังเพลงเยอะคุณพ่อคุณแม่นี่จะมีแผ่นเสียงเยอะ
อืม อืม
ก็จะโตมากับค่อนข้างจะได้ฟังเพลงทุกเสาร์อาทิตย์เวลาว่างๆพ่อคุณแม่ก็จะเอาแผ่นเสียงมาเปิดแล้วเขาก็จะแข่งกัน
อืม พ่อกับแม่แข่งกันด้วย
เขาคือเปิดแผ่นของฉันก่อนเปิดแผ่นของฉันก่อนคุณพ่อเขาจะหนักไปทางเอลวิสไป
เป็นดีเจเหรอฮะแข่งกัน อ๋อ อ่าเพลงสากล
คลิฟริชาร์ดเพลงสากลหมดเลยเพลงไทยมีวงเดียว
อ่า เหรอคะ
The Impossible
อ๋อแล้วคุณแม่เป็นแนวไหน
คุณแม่นี่ทุกอย่างครับ Beatles Rolling Stone Pink Floyd
ออกร็อกกว่าเนาะ
ออกร็อกกว่า
ออกร็อกกว่าคุณพ่อคุณพ่อยังแนวแบบนุ่มๆโรแมนติก
ใช่คุณพ่อนี่จะเป็นพ็อป คุณแม่นี่ Pink Floyd Rolling Stone อะไรแ
โอ้โห
อื
กเอาหมด
มคุณแม่ที่แบบว่าสาวร็อก
ผมก็จะมีกิจกรรมที่อยู่กับพ่อคุณพ่อคุณแม่คือเปิดแผ่นเราก็ขอแทรกบ้าง
อืม
แต่ตอนนั้นเราเด็กเราอ่านไม่ออกหรอกว่าแผ่นนี้คือของวงอะไร
ทำไมไม่มาสมัครเป็นดีเจตั้งแต่แรกนะเปิดแผ่นเนี่ย
นั่นน่ะสิแผ่นที่บ้านเยอะมาก
<laughs> เออ
สนุก
ค่ะแล้วพี่น้องกี่คนก้องพี่น้อง
ครับ สองคนครับมีน้องชายหนึ่งคน
สองคนเอาแพ้เขาหมดเลยที่สี่คนที่ห้าคนสองคนมีน้องชายอ๋อ
แพ้หมดเลยใช่ สองน้องชายหนึ่งคนน้องเกณฑ์ครับ
อ่าน้อง น้องเกณฑ์เออ
เกณฑ์
จ้ะ
ใช่อืมอ่ามาที่โจ
ผมก็มีแจ
โจนี่ใครก็รู้จักดีแล้วเนี่ย
นโจเจ
เออ
แต่ชื่อนี้ตามเดือน January ผมนี่เกิดเดือนจูนแต่ดันเป็นผู้ชายถ้าชื่อจูนคงจะไม่เหมาะ จูน เรียกดิจูนเรียกกูดิจูน
จูน
จูน
จู
จูน
จูน
นี่
จูน
จูนี่
ก็เลยเป็นโจ
เออ
นะทีนี้เจเนี่ยเจ
แล้วเจอ่ะ
October นี่หลุดประเด็นแล้วพอแจนโจก็ต้องหาตัวจอจานเหมือนเดิม
เออ
สุนัขยัง
อ๋อ
ก็เป็นเจ
จอเจเลยสุนัขชื่อ
เออ
ก็เป็นสายนั้น
อะไรตอนนั้น
โจ๊ก
แล้วก็พ่อเป็นนักแบดเก่าที่บ้านเติบโตมาก็เห็นแต่เน็ตไม่แบตเล็กแร็กเก็ตแบตเนี่ยแร็ก
โจ๊กเหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่เออ
เก็ต ตีแบตแล้วก็เล่นดนตรี
เพราะคุณพ่อเก่งมากเลย
พ่อมีแผ่นเสียงเต้ไม่หมดเลยยาวขนาดนี้เลย
ตกลงพ่อตีแบตแล้วก็เปิดแผ่น
ไม่แต่ว่าแผ่นพ่อเนี่ยเลคอนนิฟ
อ๋อ
แฟรงค์ซินาทรา
เก่ากว่าอีก
แซมมี่เดวิสจูเนียร์
โอ้ยุค 50 แล้วนั่นอ่ะ
เป็นแนวนั้นเลยแล้วผมก็
50 60
ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยผมก็ฟังแต่ Don't look so sad I know it's so hurt แล้วจะเป็นล็อกตรงไหนอ่ะ
ขา
เออ
อันนี้เขาเอลวิสตั้งแต่เด็กคือมันอยู่ในเลือดพอเขาจับกีตาร์ปั๊บมันมาเลยเพราะผมกลัวจะเป็นนั่นผมชาตรี
เออ เอาเหรอ
ก็คือเพลง
นาฬิกาแอบมาพบเธอด้วยเหรอ
ผมชื่อว่าตุ๊ดดึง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 แปลว่าสุดที่รักมี
หมายว่าผมชื่อว่าตุ๊ด อ๋อ
อะไรพวกแนวนั้นเลยผมเป็นแนวนั้นเลยไม่มีแหละมา Rolling Stone Pink Floyd คือเขา
อืม
อืม
มาแต่คุณแม่เขาเดินนะแม่ผมนี่จะเป็นวัฒนาจะเรียบร้อยและสายเชียงใหม่
อืม อ๋อ
อาจจะฟัง
อ๋อ
อ้ายคนจน
เพลงอีกแบบหนึ่ง
อืมเป็นแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนึงแต่ดูลูกสิคะ
ก็ตอนเด็กๆฮะ โชคดีที่เรามียีนอะไรบางอย่างอยู่
มีอะไรฮะมียิ้ม
เด็กๆพ่อแม่ก็จับให้ไปโตในสปอร์ตคลับก็เลยเล่นกีฬาว่ายน้ำตีบงตีแบดจนมันเล่นดนตรี
อ๋อ เฮ้ยตั้งแต่พี่สัมภาษณ์มานะของคิดถึงจังมะจังเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยไฮโซสุดเลยเนี่ยกลุ่มเนี้ย
เหรอ
เออมาโตในสปอร์ตครับคนอื่นเขาโตกันในทุ่ง
พี่พูดงี้พี่พูดงี้เดี๋ยวศิลปินที่สัมภาษณ์กับพี่ก่อนเขาจะมองว่า
ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เขาแบบว่านี่แล้วไงเขาแบบว่าโอ้โหเขาแบบ
นูเขาเป็นไง เขาโอเคแล้วไงใช่ไหม ใช่
ใช่ไหมอันนี้ไม่อันนี้มันเข้าใจ
เข้าใจ
โตในสปอร์ตคลับด้วยแล้วต้องตีแบด
ก็แล้วก็แจนเขาอยู่แถวนั้นเรียนแจนเขาเรียนดีเขาเรียนสาธิต
รู้สึกผิด
รู้สึกผิด
รู้สึก guilty ไง
เหียไม่รู้สึกผิด
ไม่ผิดเลยเข้าใจแจนเขาเรียนสาธิตปทุมวันเขาก็ข้ามมาอยู่นี่เสร็จเขาไปอยู่เตรียมอุดมเขาข้ามมาสปอร์ตคลับอีกเขาไปอยู่จุฬาเขาข้ามมาสปอร์ตคลับอีกชีวิตเขาอยู่งั้นเลย
นี่คือพี่สาวใช่ไหม
แต่ผมเนี่ยกรุงเทพคริสเตียนมาสปอร์ตคลับ สักพักอยู่ไปโดนให้ออกไปอยู่ศิวิกร
เดี๋ยวให้โดนให้ออกนี่นะโรงเรียนให้ออกเหรอ
โรงเรียนให้ออก
อ่า
อ๋อ
ฮะเศร้าแต่โชคดี
คือต้องมีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง
ไม่เรียนไม่ถึง ปีแรกเขาออกกฎเลยว่าถ้าต่ำกว่าเท่านี้ต้องออกและเป็นปีตัวอย่าง ผมก็ไปขออาจารย์อีก2 ปีแม่ก็ไปขออีก2 ปีจะจบแล้วให้อยู่เถอะเขาก็แข็งไงโรงเรียนเรานะเขี้ยว
คริสเตียน
เอาตกลงอยู่โรงเรียนเดียวกันเหรอเนี่ย
ไม่ตอนนั้นอยู่
ไม่คริสเตียนอยู่คริสเตียน
อ๋อกรุงเทพคริสเตียน
เตออยู่ ทีนี้ก็เลยมาเจอพวกเพื่อนๆเลยโชคดีที่ได้เป็นนูโว
ที่โดนออกมาเหมือนกันเหรอ
อันนี้ออกเองอันนี้ออกเองอันนี้ออกเอง
ผมบอกเองผมก็คริสเตียนกับโจตั้งแต่เด็ก
ทำไมเพื่อนเพื่อนออกเลยออกบ้างเหรอ
ไม่ผมจะมา
ออกก่อน
ออก
เรียนพวกสายศิลปะไง
ช่างศิลป์
อ๋อ
จะไปชอบช่างศิลป์จะไปอะไรอย่างงี้
อ๋ออันนี้คือ
เออ
ผมก็เลยกล้องอยู่ไหนอยู่ศิวิกรอยากอยู่ศิวิกรบ้าง
วัยเด็ก อ๋อ
ก็ได้ไปอยู่
อะไร
เพราะผมหมดทางไปแล้ว
โอ้ไม่มีที่ไป
ไม่มันไม่มีที่ไหนเขารับม.5 ม.6 ไง
อ๋อ
กลางแบบกลางๆเนาะ
ก็
กลางๆ
เออกลางๆไม่มี
มีแต่ช่วงจบสามแล้วก็ต่อสี่
คุณต้องเริ่ม
มันต้องจบสามจบ
ห้าหก
4ทีนี้ด้วยความที่คุณยายก็รู้จักอาจารย์อัยดาก็เลยเข้าที่นี่ได้
อ๋อเลยไปเจอกับกล้อง
ฮะ ก็เลยตั้งวงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเหยียบสปอร์ตคลับโปโลอีกเลยเพราะว่าเราเล่นดนตรีอย่างเดียว
โอเคหมดยุคไฮโซไปมา
ครับ
ไม่
ผมอยู่สุวิกรเพราะว่าอยู่หลังโรงเรียนครับตั้งแต่อนุบาลยันม .6
อันนี้คืออยู่ตั้งแต่อนุบาลเลยโอ
ถึงม .6 เลย
้อันนี้เป็นเก่าแก่สุดเลย
ก็รอรับเพื่อนๆอยู่หลังโรงเรียนก็
อืม แล้วที่บ้านผูกพันกับดนตรีไหม
ก็จริงๆคุณพ่ออยู่สายกีฬาเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม เราเล่นอะไรฮะ
ก็มีโบว์ลิ่งกับกอล์ฟสมัยก่อนอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
กีฬาคุณพ่อยังไฮโซเลย
แต่ว่า
เออ กีฬายังไฮโซเลยโบว์ลิ่งกับกอล์ฟเนี่ยโอ้โหภูมิใจจริงเลย
แล้วก็ฟังแผ่นเสียงแบบที่โจเลคอนนีฟอะไรเงี้ยเจมส์ลาสแบนอะไร
เออ
โหรุ่น
เฮ้ย
เงี้ยพ่อ
เดียวกัน
ขนาดฟังยังฟังไฮโซเลยดูดิ
ก็ฟัง ใช่
Rat Pack Rat Pack
<laughs> ใช่แล้วก็พอมาก็ซึมเพลงป๊อปจากพี่ชาย
อืม
พี่ชายก็เรียนจบที่อังกฤษมาก็พวก Spandau Ballet Modern Romance อะไรเงี้ย
อื
แล้วก็แบบ
ม
ชอบฟังแล้วก็มันเริ่มฟังร็อกควีนอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผม
ก็ถือว่าผูกพันกับดนตรีเกือบจะทุกคนเลย
ขอเสริมนิดนะฮะบ้านติดกับโรงเรียน
ใช่
รั้วเดียวกันแต่มาสายสุด
เจ้าของเหรอนึกว่าเป็นแบบญาติๆเจ้าของอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คือรั้วเดียวกันเลยแล้วเขาขุดรูเอง
อ๋อ
อาจารย์เขาไม่
เป็น
ตุน
ไปอุดหรอกเขารู้ว่าดีกว่าให้เด็กไปอ้อมตรงถนน
ตุนตุนตุน
เนี่ย
แต่ก็ยังมาสาย
แล้วรูนั้นเป็นรูสำหรับโดดเรียนของคนอื่น
อ๋อ
คือก่อนจะเคารพธงชาติจะมีเปิดเพลงสองเพลงนั่นแหละนั่นนะคือ
คือว่ารูขุดมาไม่ใหญ่พอ
ถึงแปรงฟัน
เวลาที่ แปลงพันอาบน้ำสองเพลง
ครับ
มีความสุขนะ
มีความสุขจริงๆเลย
โอ้
ใกล้
อิจฉา
เออ
มากอ่ะ
นาฬิกาปลุกก็คือเพลงชาติเหรอครับ
เออ
ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะสำหรับเด็กๆคือต้องให้เต็มที่แล้วตอนเช้าสมองโปร่งใสมา
เออ
ใช่
โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
ได้นอนเต็มๆ
อืม ใช่
ใช่
แล้วตอนเด็กๆใครมีเล่าพฤติกรรมหน่อยพฤติกรรมใครมีพฤติกรรมที่แสบบ้าง
ทุกคนฮะ
สุ
เฮ้
เอาก่อนเลย
แสบยังไงอะพี่
แสบไม่พี่ก็ถามสุไง
ผมเรียบร้อย ผมจำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผมเรียบร้อยมาก ผมเรียบร้อยมากจริงๆพี่จริงๆครับ
จริงๆเลยเหรอเคยทำอะไรไหมเออตีรันฟันแทง
เรียบเรียบเป็นคนเรียบเรียบไม่มี
เรียบเรียบเรียบง่ายๆไม่มีอะไร
เรียบๆชีวิตเรียบๆเรียบๆปีเตอร์ฮะ
พวกเราเรียบเรียบ
หนีโรงเรียน
หนีเคย
เกเรหนีเห็นไหม
หนีเคยโดดเรียน
โดนตีไหม
โดนแม่ตี
อืม
คุณแม่ตีฮะก็คือ
ค่ะ
คนที่บ้านก็จะไปส่งพอเขาจอดไฟแดงเนี่ยก็เปิดจากประตูรถลงไปแล้วข้ามไฟแดง รถเพื่อนแม่จอดอยู่แถวนั้นพอดี
เรา
เห็นก็โทรไป
เราจะไม่เข้า
อ่ะ
บอกแม่
โรงเรียน
แล้วไปหนีไปคนเดียวเอาจอนไปด้วยป่ะฮะ
ไม่ตอนนั้นจอนอยู่เสียชาละ
อ๋อจอนโดนจับแยกไปแล้ว
ตอนนั้นจอนอยู่เสีย
ผมอยู่อัสสัมชัญแล้ว
ไปอยู่ประจำเลยไปอยู่
โทษนะ
กราฟเริ่มตกแล้ว
ประจำ
ทำอย่างนั้นบ่อยไหม
บ่อย
หน้าไม่ให้เลยเนาะหน้าเขา
โรงเรียนอะไรฮะ
มหาไทยมหาไทย
เรียบร้อยอะ
โอ้โหเร็ว
อยู่โรงเรียนอะไรนะ
ตั้งมหาไทย
อ๋อ
สมละ สม
สม
เออ
แล้วไงฮะแล้วเอาฝาแฝดหนีไปด้วยป่ะฮะ
ด้วย
อ๋อเหรอ
ไปด้วยกัน
อ๋อทั้งคู่เลย
เหรอ
โรเบิร์ตปีเตอร์
ทั้งคู่เลย โรเบิร์ตกับปีเตอร์แล้วนี่โรเบิร์ตไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อิตาลี
อยู่มอลตาอ่าฮะอ่าฮะ
อิตาลี อ๋อ
ประเทศมอลตา
อืม
ประเทศมอลตา
อืม
อยู่ยุโรป
คือหนีก็หนีหนีหนีเรียนด้วยกัน
ใช่
อืม
อ่าฮะ
อันแสบกล้องแสบกว่านี้มีไหมตอนเด็กๆจริงเหรอ
น้อยไม่ค่อยมีอะไรมีก็ตอนวัยเริ่มโตและมัธยมก็หนีโรงเรียนกับโจนี่แหละหนีไปสอบอยู่ มีอยู่วันหนึ่งสอบช่วงประมาณสัก8-9 โมงวิชาหนึ่งแล้วสอบอีกทีเดียวบ่ายสองไอ้วิชาบ่ายสองยังไงก็ตก
อืม
ทำอะไรดีซ้อมตีดีกว่าแล้วโดดโรงเรียน
คือจริงๆเนี่ยคนชวนคือโจใช่ไหม
เปล่า
ไปด้วยกันนั่นแหละทั้งแก๊ง
อ๋อเหรออันนี้เห็นไหม
วิเคราะห์กันแล้วน่าจะซ้ำตีดีกว่า
แล้วไม่รู้จะทำอะไร4-5
อ๋อ
ชั่วโมงอยู่ไปแล้วอีกวิชาต่อไปท่องไงก็ตก
อืม โอ้ยวิชาอะไรอะ
โดดลงเลยแล้วก็จำไม่ได้แล้วไง
<laughs>
โดดข้ามรั้วไปแล้วไอ้เพื่อนคนแรกที่โดดไปทั้งฝูงเนี่ยคนแรกเนี่ยวิ่งออกไปก่อนแล้ววิ่งชนอาจารย์ใหญ่ตุ้ม
อาจารย์ใหญ่กินข้าวมากำลังแค่ขี้ฟันอยู่ตัวเบลอเลยตัวใหญ่ใหม่แต่อาจารย์เขาจำได้ไง
โอ้โห ร้อย
ใช่ไหมที่เขาจำได้
โดนทั้งแก๊ง
พอเข้าไปในโรงเรียนก็ไปนั่งซุ่มๆอยู่ ประกาศ
อืม
ขอเชิญชื่อครบ
เออ
อาจารย์จำแม่นฮะ
มีเลยจีรายุทธวัฒน
มี
มา
ศิลป์
ครบเลยอาจารย์
ครบ
สหรัฐ
จำได้
สหรัฐ
สังคปรีชามาเลย
ครับ
มาเลย
เรียบร้อย
แสดงว่าสองคนนี้ก็คือซีกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
ครับกล้องนี้เขาจะชอบ อยู่คริสเตียนเนี่ยเขาจะชอบมีพฤติกรรมกลุ่มหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เล่นแบบนั้นกับพวกเขา
คืออะไรฮะ
พื้นมันจะเป็นหินอ่อนใช่ไหมคริสเตียนเนี่ยยาวๆ
เออ
ใส่ถุงเท้าถอดรองเท้าวิ่งแล้วสไลด์ชนกันตึกตึกตึกมันจะทำทำไมผมก็มองจะเล่นอย่างนั้นทำไมมันจะมีม้านั่งเนี่ยเลยคนที่เล่นข้างในสุดก็ต้องโดนอัดไง
อ๋อ
ใช่ไหม
เล่นแบบเด็กผู้ชายเหรอ
นั่งกันอยู่ 4คนเนี่ย1 2 3มีเนี่ยไอ้สุดแทนที่มันนั่งตรงนี้วิ่งเข้ามาแล้วสไลด์อัด เป็นแบบกฎของ
เป็นเกมฮิตหรือว่าไงฮะ
ไอ้เนี่ย ของนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
โมเมนตัม
เออ
เออ
เข้าไปอัดเป็นเกมฮิตใครนั่งข้างในนี่เสร็จ
อ๋อ
อัดชนกันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ด้วยผู้ชายล้วนใช่ไหมก็เลยต้องแบบเล่นกันแบบ
ใช่ผู้ชายล้วนชอบ
อัดมั่ว
บู๊ๆหน่อย
อัดมั่ว
อืม
ปิงปองอะไรอู้สารพัดอ่ะ
เอออันนั้นไม่เข้าใจเหมือนกันอัดมั่วต้องเล่นทำไม
อืมอืม
มันซาดิส
เด็กไทยชอบเอาลูกปิงปองฟาดกัน
มีความซาดิส
ที่ขาเป็นรอย
แต่คนจีนเนี่ยเอาเรื่องปองไว้ตี
ให้เป็นรอยแดงๆอะ นี่
แต่เด็กไทยเรื่องปอง
อัดขาอัดขาด้วยนะ
ไม้ไม่เล่น
ใช้มือนี่แหละ
แล้วมีลอด5คา10ด้วยนะ
รอด5คา10
จอนอะจอนเรียบร้อยหรือแบบเป็นไงฮะแสบไหม
ของผมสับสนนะ
สับสนเหรอ
สับสน
อยากจะเป็นผู้หญิง
สับสนเรื่องอะไร
สับสนเพราะว่าเป็นคน hyper
เออ
เรียนก็ได้เกียรติบัตร นะ
ได้เกียรติบัตร
สอบชิงทุนก็ได้
โอ้
ทีมโรงเรียนก็เป็นทีมโรงเรียนว่ายน้ำบาสบอลวอลเลย์
อืมครบ
แต่ว่าตอนหลังเปลี่ยน พฤติกรรมมาเป็นเรียนเริ่มแย่ลงแล้วก็
รู้สึกตัวเองเก่งไปเหรอหรือไง
คือ เพื่อแม่ก็ส่งไปอยู่อัสสัมชัญศรีราชา
อืมอยู่ประจำเลย
ครับ ใช่แต่ดีนะประจำนี่ดีนะไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้เราอยู่บ้านนะ
ไม่ชอบป่ะ
ตื่นเช้ามาเล่นกีฬาตกเย็นท่องหนังสือพิเศษตื่นเช้ามาเล่นกีฬาและเป็นทีมโรงเรียนทั้งสี่อย่างในเวลาเดียวกัน
ถามนิดนึงวัน5วันแรกที่ไปอยู่ศรีราชามีความเศร้าไหม
แล้ว วันแรกก็มี
ไม่ชอบแบบไม่อยากอยู่มี
คือ
เหงา
แล้วจากบ้านไง
ก็เหงาทันทีเลยอ่ะโอ้โหแล้วศรีราชาต้นสนสวยๆเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ตกเนี่ยแบบไปแล้วก็นั่ง
อืม
เศร้า
อยู่คนเดียวเศร้า
เศร้าเลยนะ
แต่ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้ไปเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเพราะว่ามันทำให้เราได้
ทับเลยทับ
แข็งแรงแข็งแรง
ใช้ความ hyper และเรียนก็เรียนใช้ได้
ใจความ hyper
แล้วก็สอบชิงทุนไปอยู่ญี่ปุ่น
เออ
ตอนที่อยู่นูโว high school แล้ว
อืม
ก็เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ชีวิตก็เปลี่ยนมาอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้น
มาเจอพวกนี้ฮะ
มีขึ้นขึ้นลงลงงง
<laughs> เจอ พยายามโทษ
ก็เลยสับสนเล็กน้อย
โอ้ถ้าอยู่ดี
อืม
แต่ได้ครบ
จับ อยู่ดีถ้าเราโดนจับไปอยู่ประจำตอนโตนี่เราคงโกรธพ่อแม่มากนะคือรับไม่ได้อะเราคงต้องโกรธอะ
ใช่ นี้ก็เคยโดนอยู่
แล้ว
เคยโดนเหรอก้องเคยอยู่ประจำเหรอ
เทอมหนึ่งเศร้าเศร้าเลย
เศร้าไหม
ที่ไหน
โดน
ทำไมอะ
โรงเรียนอะไรฮะ
พ่อจับไปดัดนิสัย
คริสเตียน
เหรอที่ไหนอะ
คริสเตียนกรุงเทพคริสเตียน
เฮ้ยประจำด้วยเหรอ
ประจำมี
เรียนประจำผม
รุ่งบดี
เหรอ
มาอยู่หนึ่ง
มีประจำ
เขาให้
ปี
นะ
เลือกนะ
เพิ่งจะเริ่มมีร่วมฤดีเนี่ย
ใช่รุ่งบดีมีประจำนะ
อยู่กี่ปี
อืม
หนึ่งปีหนึ่งเทอมอะ
หนึ่งเทอม
โอ้โหเศร้าเลย
เศร้า4 เดือนเศร้ามาก
เทอมเนี่ย
นะ
แต่ไม่คือจับไปดัดสันดานเนี่ยคือตอนนั้นทำอะไรไม่เป็นอ่ะ
เหรอ
อยู่บ้าน
เป็นเด็กๆเรียกคนใช้อย่างเดียว
อ๋อ เห็นไหม
จะทำอะไรเรียกคนใช้อย่างเดียว
อันเนี้ยลูกคุณหนูเลยเขาเรียกลูก
กวาดพื้นกวาดอะไรทำผ้าปูที่นอนอะไรทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม
พ่อก็เลยส่งไปอยู่เลย
อืม
ตื่นอยู่ประจำนี่ตื่นมาต้องเก็บผ้าปูที่นอนเรียบตึงครูจะมาตรวจทุกเช้าต้องตึงทุกอย่าง
ใช่ถูกต้อง ใช่
อาจารย์ประกอบ
ตึง เสื้อผ้าต้องล็อกเกอร์ต้องสะอาดทุกอย่างมันจะเป็นระเบียบชีวิตมันจะเป็นระเบียบขึ้นเยอะ
อ๋อเทอมเดียวเองเหรอแล้วได้ผลเหรอ
ได้ผลที่พอจบมามันก็ได้อะไรเยอะอะคือจากที่ทำอะไรไม่เป็นก็เออทำนู่นทำนี่เองเป็น
ของผมนะ ซักถุงเท้า ซักเตียงผ้าปูเตียงรีดเสื้อที่ตัวเองใส่ไปโรงเรียนทุกวัน
อืมอืม
อืม
นะครับอุปกรณ์กีฬาปุ๊บเล่นกีฬาทุกอย่างเสื้อผ้าต้องซักกางเกงในต้องซัก
ใหม่อะใหม่ดูสบายสุดเนาะ ไม่ค่อยมี
ครับ ก็อยู่ข้างหลังโรงเรียนนะครับ
ไม่ ไม่ค่อยมีพฤติกรรมที่แสบสุดใน
ไม่ได้ไปไหน
อ่ะ
ชีวิตตอนวัยเด็ก
ผมจะพูดเลยนะเด็กๆเนี่ยใหม่เนี่ยเป็นคุณหนูสุด
เออ จริงเหรอ
คือที่บ้านเนี่ยอู้ฟู่สุดพี่ก้องนึกออกไหม
อู้ฟู่สุดเหรอ
อืม
ช่วงคุณใหม่
บุรกรรมโควิด
บุรกรรมโควิดอ่ะที่ดินกระจายอ่ะ
เออ อืม
ไปไหนหมดอ่ะ
ไปอยู่ กระจายไปอยู่คนอื่นเลย
กระจายเป็นหมดแล้วป้าเปอร์ไปเมืองนอกเมืองนอกหายไปหมดแล้ว
คือแม่เอางี้แม่ผมอ่ะบอกว่ามือกลองโจใครบุรกรรมโควิดหันไปหาพ่ออ๋อพวกบุรกรรมโควิดไง
เออบุรกรรมโควิด
ดัง
อ๋อ โจดีกว่าโจท่าทางจะแสบสุดเลยตั้งแต่เด็กอะมาเล่ามาเร็วพี่รู้นะ
อะไร ผมก็คล้าย
พี่รู้นะ
ๆมันด้านไหนอะพี่
อ่า
ถ้าด้านแบบความสนุกแบบผู้ชายก็เหมือนกล้องคือว่าดูหนังเรื่องกรีซ เรื่องกรีซนี่คือจอห์นทราโวลตากับโอลิเวียนิวตันจอห์น
อ่า
ก็อยากจะมีแก๊งกับเขาบ้างในหนังนั้นชื่อเรื่องแก๊ง
อ๋อ
Free Bird
ทีเบิร์ด
Three Birds
เออ
นะ
แล้วยังไงฮะ
เราก็เจบอม
อ๋อ
เช้ามาเป็นหน้าหนาวเราก็ตัดมีคุณอู๊ดไลวาเขาก็ตัดเสื้อแก๊งมานัดกันพรุ่งนี้ใส่ไปพร้อมกันหน้าหนาวอาจารย์ตกใจเด็ก10 กว่าคนใส่เสื้อเหมือนกัน
เออ
มันเป็นแก๊งนี่หว่า ไม่
อ๋อ
ได้ถ้าคุณใส่เสื้อหนาวนี่คุณต้องใส่ไม่เหมือนกันแต่
โดนลิฟ
เออ
ใส่เหมือนกันนี่มันออกแก๊ง
โดนลิฟเสื้อ
เออเดี๋ยวจะมารวมหัวทำอะไรกัน
ก็เอาเสื้อลิปหมดเลยให้พ่อแม่พวกเธอมาเอา
เออแล้วโจทำไง
พ่อแม่
จริงๆไม่มีเหตุผลนะ
แม่โดน ครูบอกว่า
ไม่มีเหตุผลเลยอะ
พวกเธอใส่เสื้อปลุกระดม
โอ้โห
ทุกวันนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยเสื้อปลุกระดมนี่คืออะไร
โอ้โห นั่นน่ะสิ
เสื้อปลุกระดม
ถ้ารู้วันข้างหน้าจะมีเสื้อแดงเสื้อเหลืองนี่ก็
เออ
เนี่ยปลุกระดมแล้วนะ
คงจะอีกเรื่องนะ
เอออาจจะ
นี่แสดงว่าปลุกมาตั้งแต่เด็ก
หัวรุนแรง
นี่ปลุกก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
ไม่ ผมไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนตามอยู่ดีคุณอู๊ดเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาสมัยนั้นเด็กเด็กอายุ14ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ถือว่าเท่มากนะ
เท่แล้วนะอ๋อ
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว
บ้านเขาอยู่ตรงซอยสมิติเวชอ่ะเขาขี่มาบ้านผมทองหล่อ16กดออกโจ
อืม
ยื่นเสื้อมาพรุ่งนี้ใส่ไปด้วย
อืม
เราก็เฮ้ยแล้ววะอู้
โอ้โห เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยแจกเสื้อเหมือนกัน
พอเราใส่ไปนะปรากฏใส่ไปของไอ้กล้องของทุกคนใส่หมุดเหล็กย่ะ
แต่งแต่งแต่ง
มีแต่งเอากระสอบมาปะโอ้โหไม่ได้กลับมาต้องเอากระสอบปะชุนกันใหญ่แต่งทีนี้อาจารย์ก็เลยเรียกแต่งมากไปหน่อย
อ๋อ เออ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 
เปรี้ยวปี๊ดอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเปรี้ยวกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ยนะ
เปรี้ยวปี๊ดเลย
มีหมุดอย่างนี้เลยเสื้อเขามีหมุดตรงแขนอย่างนี้เลยมีเหล็ก
มีเหล็กปักเปิกเสื้อกรีดเสื้อเอา
อืม
อะไรมาติด
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองเลยพี่
โอ้โห
ให้ขาดใส่สี
โอ้โหมีหัวมีหัวทีนี้พอถึงวัยรุ่นวัยรุ่นเริ่มรวมแก๊งดนตรีกันแล้วนะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อว่าพอมีดนตรีเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ย ชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้วความเป็นวัยรุ่นหายไปไหนแล้วสาวๆเริ่มติดสาวๆที่เริ่มกรี๊ดกันตั้งแต่คุณเป็นวัยรุ่นเลยไหม
ก็
แน่นอนโจโจไม่ต้องอายหรอกพี่รู้
จำไม่ได้
พี่รู้หลายอย่างนะเนี่ยพี่รู้ไปหมด
โอเคพรุ่งนี้เจอกันอะไร อะไรเนี่ย
ผมสักทีนึง
เอาไปกลับไปพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs>
ได้ <laughs>